สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวพามาชมรถชักล่องคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโครงตัวถังมารูนะ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น <coughs> ตัวคาวา เห็นไหมครับมารูไปซื้อคาวามาเห็นไหม อันนี้ TD ทำ3นะ แต่ว่าตีแบรนด์มารูโครงตัวถังจริงเป็นมารูยาม่านะครับรหัส MKF 320นะครับนี่มารูนะนี่ภาษาญี่ปุ่นนะนี่ จริงๆไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นพูดถึงเรื่องของชักล่อง ชักล่องเนี่ยเวลาพี่ๆเล่นเครื่องใหม่นะพี่ดูก่อนนะนี่เห็นไหม นี่คือเดิมญี่ปุ่นนะเห็นไหมฮะสี แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็อย่างที่เรียนว่าเวลาถ้าเราจะเล่น หัวเครื่องคลัตช์ใหญ่ แบบไม่ช้ำอ่ะ ให้มองหาเครื่องแบบนี้ ซื้ออย่างนี้ไปแล้วก็ จะได้เครื่องยนต์ที่ไม่ช้ำนะครับมันต่างกับเครื่องตัดหญ้านะรถพวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะใช้ฤดูกาลเดียวแล้วก็ ทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหม่กำลังทำเครื่องให้อยู่นะครับคาบู
พี่หนุ่มพี่ขอดูด้านคลัตช์หน่อยดิ
เดี๋ยวดู
ขอดูด้านคลัตช์ดิ
ด้านคลัตช์นี่ คลัตช์เต็มๆเลยเห็นไหมฝั่งนี้ยังไม่โดนเลยเห็นไหมฮะ
จับไม่นี่เลย
แตะแค่ตรงนี้ฝั่งนี้ยังไม่โดน เครื่องจะค่อนข้างที่จะ
บอกว่าใช้มาน้อยมาก
สดมากอารมณ์เหมือนแบบ
TD 33
ใช่ นะครับอันนี้เป็นไกด์นะครับเผื่อว่าท่านใดที่อยากจะเล่นเครื่องคลัตช์ใหญ่เนี่ยสมมติเราได้หัวแบบนี้เราก็หาหางมือหนึ่งมาชนนะพี่ไปได้ไกลเลย พี่ไปได้ไกลเลยอารมณ์เหมือนกับตัวนี้ซื้อใหม่แล้วให้ญี่ปุ่นยืมไปใช้เดือนหนึ่ง เนี่ยพี่จะใช้ได้ไกล
คาวา TD 33
อันนี้เป็นไกด์สำหรับเครื่องคลัตช์ใหญ่นะครับหมายถึงว่า ถ้าเราอยากจะเล่นมือสองญี่ปุ่นให้เป็นให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นอะไรเงี้ยก็ควรจะเลือก ซื้อนิดนึงว่าเป็นแบบไหน ประมาณนี้อันนี้ในกรณีมือสองญี่ปุ่นนะ แต่ว่าไอ้กรณีถ้าบิ้วแล้วนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้พูดถึงว่าลงจากตู้มา อย่างเงี้ยที่170เนี่ยลงจากตู้มาอย่างเงี้ยนะครับเห็นในภาพเน่าๆอย่างนี้นะ แกะออกมานี่สวยกิ๊บเลยนะ ครับ คือบางทีมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า เขาตากแดดตากฝนไว้กว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็ใช้เวลา อย่างตรงนี้เขาก็เก็บดีหน่อย แต่จะเก็บดีหน่อยอย่างเงี้ย ครับมันจะไม่โดน ฝนไม่โดนหิมะไม่โดนอะไรเงี้ยมันก็ยังสภาพโอเค ประมาณนี้นะครับเผื่อว่าเป็นไกด์ให้สำหรับพี่ๆที่เริ่มเล่นหัดเล่น แล้วก็ซื้อเครื่องอย่างไรให้มัน ทนทานและดูเหมือนใหม่ที่สุดนะครับสวัสดีครับ